ประเทศไทย หรือราชอาณาจักรไทย เป็นประเทศที่มีประวัติศาสตร์และความเป็นมาอันยาวนาน เริ่มตั้งแต่สมัยก่อนประวัติศาสตร์หรือยุคแรกเริ่ม ที่มีชุมชนมนุษย์ถือกำเนิดขึ้นในดินแดนลุ่มแม่น้ำแห่งนี้ รวมตัวก่อตั้งเป็นอาณาจักร และก่อกำเนิดวัฒนธรรมประเพณีต่างๆ สืบต่อและพัฒนาผ่านกาลเวลาเรื่อยมา จนกระทั่งเป็นประเทศไทยในปัจจุบัน จุดหมายปลายทางในฝันแห่งหนึ่งของโลก นอกจากผู้คนที่เป็นมิตร และชายหาดที่สวยงามแล้ว สิ่งหนึ่งที่ผู้คนมักจะพูดถึงประเทศไทยก็คืออาหารไทย อาหารประจำชาติรสเลิศ ช่วยชูให้ประเทศไทยกลายเป็นหนึ่งในเมืองสวรรค์ด้านอาหารของโลก และมักจะได้รับการจัดให้อยู่ในอันดับต้นๆ อาหารไทยจะขึ้นชื่อในเรื่องของความเผ็ดและจัดจ้าน แต่ก็มีรายการอาหารไทยอีกมากมายที่ไม่ได้มีรสจัดเช่นนั้น อันที่จริงแล้วหลักการที่ซ่อนอยู่ในอาหารไทยรสเลิศคือ ความสมดุลและกลมกล่อมเฉกเช่นเดียวกับวัฒนธรรม ที่เป็นต้นกำเนิดของอาหารเหล่านี้ พ่อครัวอาหารไทยที่ดีจะต้องเป็นทั้งนักพฤกษศาสตร์ นักสมุนไพร ผู้ควบคุม และพ่อครัวที่มีใจรักในการทำอาหาร และได้รับอิทธิพลมากมายจากทั้งวัฒนธรรมไทยและศาสนาประจำชาติอันได้แก่ ศาสนาพุทธ ประชากรชาวไทยส่วนใหญ่เคยอยู่อาศัยและยังคงอยู่อาศัยในชนบท โดยประกอบอาชีพเกษตรกรรม แม้ว่าเกษตรกรส่วนใหญ่จะเป็นชาวนา แต่ก็มีเกษตรกรที่ปลูกธัญพืชอื่น ๆ และเลี้ยงสัตว์ด้วย ได้แก่ ปลา กุ้ง และอาหารทะเลอื่น ๆ ที่คนไทยนิยมรับประทานเป็นอย่างมาก เอกลักษณ์ของอาหารไทย คือการรวมกันของรสชาติ ความเข้มข้น และกลิ่นหลาย ๆ แบบเข้าไว้ด้วยกัน มีทั้งรสหวาน เปรี้ยว เค็ม ขม เผ็ดร้อน และเย็น ทั้งแบบเข้มข้นและแบบเจือจาง ประเทศไทยยังมีผักที่ปลอดสารพิษในช่วงตอนเก็บเกี่ยวผลผลิต แต่ไม่ได้ปลอดสารพิษในการใช้สารเคมีในช่วงระหว่างการเพาะปลูกออกมา ทำให้การค้าขายระหว่างประเทศมีคุณภาพ ทำให้เป็นจุดเด่นของประเทศไทย ทั้งนี้คือเอกลักษณ์ของอาหารไทยที่มีชื่อเสียงไปสู่ต่างประเทศมากมาย
Thai Kitchen, the superb kitchen of the world. Thai food industry has fulfilled the increasing job demands for Thailand and generated billions of revenue to the country with the magic touch of Thai culinary arts. Focusing on the quality ingredients. The combination of natural nutrition, authentic flavors, and artistic presentations reflect the traditional Thainess, which creates impression to all. Thailand is a major exporter of high-quality food products with international standard. With the strong commitment of Thailand to the consumers worldwide.